นี่ครับ ว้าย นี่ครับพายางมาเบิ่งสวนไผ่ครับนี่ ครับเพิ่นอยากมาชมสวนไผ่นะครับ
เบิ่ง สวนไผ่พี่ไทยนะคะเป็นตอนซ่อนค่ะ
ครับ
เพิ่นเลี้ยงหอยนำบ่คะพี่
ครับมีเลี้ยงหอยอยู่ทั้งสาทั้งท่านครับเลี้ยงหอยครับอันนี้ เป็นสวนไผ่ครับนี่
ตอนซ่อนจังหน่อยนี่ก็สิได้กินแกงหน่อไม้สดๆเด้อนี่พี่ไทย
ครับมันน่าจะเกิดประมาณเดือน มีนานี่ครับมีนาประมาณกลางๆเดือนหรือปลายๆเดือนอย่างน้อย เพราะว่า
อันนี้พี่เอาน้ำ ลงในนี้เลยทุกมื้อบ่คะนี่
ยามมื้อเช้าครับรดน้ำทุกเช้าเลย
โอ้มันจะได้ปกคลุม
ครับเปิดเบิ่งมันก็สิซุ่มๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่แตกขึ้นมาแต่ยังบ่โผล่ขึ้นมานะ
อืม
เพราะว่า
นี่นะมันเฮ็ดให้รากทั้งนี้มันชุ่มชื้นนะพี่มันจะบ่ได้แห้ง
แม่นครับ นี่ครับ เอาเฟืองคลุมไว้ ครับนี่
แล้วมันซ้อนแต่ต้น
อาจจะมีสายยางนะครับสายยางสำหรับ
อืม
รดน้ำตอนเช้าครับสิละ พอได้ออกกำลังกายตอนเช้าครับ
ร่มรื่นเลย
ครับนี่มันสิซุ่มหากไผ่กับมักเลยล่ะ
อืมรู้แต่มักมันมายางเดี๋ยวน้ำกอไผ่
มันเย็นเนาะ
มันเย็น
อากาศเย็นดีเลยนี่ครับมันจะมีใบเตยนะเตยหอมนำนี่
อืม
อันนี้บงหวานบงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อันนี้ไผ่หยังคะนี่พี่
บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้มันสิบ่ขมนะมันสิแขนนอมัน แล้วมันสิคล้ายๆว่ากินดิบได้
โอ้ยตัวนี้กินดิบได้
กินดิบได้ตัวนี้
ตัวนี้น่าไม่ส้ม
ตัวนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแกงได้ครับตัวนี้ กิมซุงภาษาเพิ่น
เอาบ่อนี่เลี้ยงปลาหยังนี่พี่ไทย
ตัวนี้เป็นปลาหูหลุดนี่บ่อปลาหูหลุดแล้วก็จะมีปลานิ่นปลาตะเพียนผสมนำนี่
โอ้ แล้วตัวใดที่อันพี่ไผ่ที่เลี้ยงหอยไหม
อยู่ข้างหลังคุณครับบ่อนั้น้
โอ มีสามบ่อ
มีสามบ่อครับมีสามบ่อ เขาทาบ่
อืม
เขาทาบ่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
ทางนี้ก็มีสวนบัวบัวนี่กินได้บ่คะนี่พี่
กินได้ครับเป็นบัว หน่วยบัวหยังธรรมดาของนี่ล่ะ กินได้แต่บ่เคยลงไปแถวยานงูมันหลาย
อ้าวงูหยังพี่
งูมันอยู่ในหญ้าหยังอ่ะติงูหยังบ่จักซื้อมันพวกสร้างเขาก็บ่กล้าลงเด้
ว้าย จะย่านแต่เรื่องงูนี่ย่านอีหลีเด้
บ่ค่อยกล้าลงแต่ว่าแถวนี้บ่มีพอเฮ็ดตัวเฮ็ดสะอาดดี
มีเห็น แล้วมีปิงนำ
มีปิงมีปิง
ปิงตัวใหญ่ๆน่ะนะ
มีปิงมีปิงอยู่
ปิงนี่มันจะบ่ตายง่ายเด้พี่ไทย
โอ้บ่ตายแล้ว
ปิงตัวนี้จะบ่ตายง่าย
ปิง <laughs> ปิงนี่ถ้ามัน
แม่นหน้าแห้งปานใดก็ยังมันก็ยังอยู่โอ้นี่ขึ้นแล้ว
นี่เห็นหน่อย นี่ครับ
ขึ้นแล้วนี่กำลังขึ้นแล้ว
นี่เริ่มขึ้นแล้วครับเห็นปะ นี่เริ่มขึ้นแล้ว แน่นอนเริ่มขึ้นแล้ว
สอนสอน นั่นน่ะ
เริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับว่าเนี่ยซุ่มเนี่ย
โอ้
อันนี้ล่องเลี้ยงใส่อันนี้เลี้ยงหอยกันแต่ว่าล่องเลี้ยงใส่อันนี้เบิ้ง
อ๋อ
ล่องใส่ถังพลาสติกเบิ้งมันจะเป็นไงนะ
เลี้ยงใส่ทางแล้วไปเพาะไว้ก่อนบ่คะ
ก็เอาตัวมันถิ่มตลอดนะครับ มันค่อนข้างมันสิตายนำนะมันต้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นยังไงเขาเลี้ยงบ่เป็นดอก มันเป็นตายเป็นหยังเดี๋ยวพี่นี่ซุ่มนี่
โอ้ผม
ซุ่มนี่
โอ้มันก็พออยู่นั่นสินะนอนโอ้มีเลือด ย่างนำตัว
มีเรือมีเรือครับมีเรือ อุปกรณ์นะครับว่าสิมามื้อนี้แล้วว่าสิมา
พี่จะเอามาจักมื้อจัง มาเบิ่งเทื่อหนึ่งมีอาหารหยังให้มันกินเนี่ยพี่
ตอนนี้มันมีอาหารอย่างเดียวว่านี่ให้อาหารมันเพียงแต่ว่ามันกินตะไคร่น้ำกินอย่างในน้ำไปซื้อ
โอ้มันกินไข่ บ่นี่บ่ได้ย่างมาจักเทื่ออุ้ยบักม่วงคุณพี่ไทยน่ะบักม่วง
มะม่วงหลายครับมะม่วงหลาย
จังซ่อนแท้บักม่วงอะบักม่วงแก้วบ่
ม่วงแก้วอกล่องอันนั้นอกล่องอันนี้อกล่องอันนี้ม่วงแก้วม่วงแก้ว
โอ้ผมเป็นพวงอยู่ตาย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  เป็นหยังต้นไผ่ต้นนี้มันคือโงอยไปจังซี่เนาะ
ลมพัดครับ ลมพัดมันลมไปก็บ่อยากตัดมัน
คันพี่ไทยเลี้ยงหอยมันสิว่าเป็นเกาะอยู่นำ
ก็โอ้ปล่อยบ่ได้ได้หอยปล่อยหนูกินเบิดเลย
อ้าว
หนูนกมากินเบิดถ้าเขาปล่อยออกไปอย่างนั้น
บ่ อ๋อ ลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะนี่เครื่องสูบน้ำ
นี่เด้ โอ้แม่นนะครับ
ทำอะไรเราก็ต้องทุ่มเทมัน
แห้งขนาดนี้อันนี้เฮ็ดทานตัวนี้
ไผเฮ็ดนี่
เฮ็ดเอง
ท่านไม่ไผ
ทานในไผ่ ตัดไป
แต่ใส่อิหยัง
ยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้เอาที่เราตัดเนี่ยมาให้มันแห้งซะก่อน
บ่ให้แห้งมันเฮ็ดว่าท่านมันหลาย มันผมมีเวลาเฮ็ดไปได้ก็แค่ว่า เอาแบบว่าเมื่อไรสะดวกก็มาเฮ็ดน่ะนะ
เผือกงามบ่เผือกงามบ่นี่พี่
มันเผื่อครับต้นบอนขั้น
โอ้นึกว่ามัน
แต่ว่าเอาไปหนึ่งได้เด้เพิ่นเอาไปหนึ่งเคยเอาไปหนึ่งอยู่
หนึ่งเฮ็ดอาหาร
หนึ่งแล้วมาแกงมาหยังใส่ผักยังยานาง
กินได้เบิดเนาะคนเฮาเนาะ
กินได้
เฮ็ดได้เบิดว่าแต่
ให้กับเขาเลยครับให้กับเขา
มันต้องทำเป็นบ่แม่นว่าอยู่ก็สิเอามันหนึ่งว่าแต่มันต้องเฮ็ดเป็น
นะ แต่ว่า เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกับเขาให้กินหลายเที่ยอยู่เด้ล่ะ เฮ็ดเรื่อยๆอยู่
สอน
นี่เด้หน่อไม้ตัวนี้เริ่มขึ้นเนี่ยแล้วนี่
เริ่มขึ้นแล้วนี่อู้นี่นอนนี่
อันนี้บ่ใหญ่หรอกเพราะว่ามันเป็นนออันนี้มันซื่อๆแกงได้เลย
ถ้าคนมักอันนั้นแกงแหน่ก็สองหม้อก็อิ่มแล้ว
แกงได้ได้นี่
แกงใส่ผัก
มื้อนี้แหนงมันแหนงมันนี่แหนงมันเขาก็ไปแกงอยู่เด้นี่
อ้าว
หักเอาแหนง
ได้ตัวละพี่ไทยน่ะ
นี่ แหนงมัน
เอาแหนงสองสามแหนงมาแกงแล้วก็
นี่เด้นี่แหนงนี่
ในถ้วยหนึ่งเอาผักกระแยง
นี่แหนงมันนี่ นี่แหนงมันนี่หลายบ่
จังไงก็สิได้ออมหอยพุ่นตินี่
แม่นครับ
มาเที่ยหน้าสิได้กินออมหอย
อ้อมหอยประมาณ เดี๋ยวผมสิลงเบิ่งอยู่ สิลงเบิ่งว่าลูกมันออกบ่แล้วมันตายเบิดแล้วบ่ ก็คือเป็นการทดลองผมทดลองเลี้ยงซื่อตอนนี้
ทุกอย่างต้องมีทดลองก่อน
แม่นครับทดลองเลี้ยงซื่อ
เขาเบิ่งอยู่ในอันนั้น
เบิ่งใน YouTube
ผู้ที่เขาเคยเลี้ยงมาแล้ว
ทดลองเลี้ยงซื่อหัดเลี้ยง ผมหัดเลี้ยงถุงน้อยถุงใหญ่ถุงสั้นถุงเลิกนะ ว่ามันสิอยู่ไหนน้ำตัวใดนะแต่ว่าลงทุนไปเพื่อแรกๆนี่คือเอาความรู้ซื่อ อาจจะ ได้แล้วครับ กำลัง
มาหักข้าวโพด
หักข้าวโพดสาวหักข้าวโพดจากอำเภอกันทรลักษ์ ไปหักข้าวโพดสวนข้าวโพดอำเภอกันทรลักษ์ครับผู้ดินแดงเลยนี่น่ะ ฟักบักใหญ่หนึ่งสิง่ายทองครับนี่
นี่ค่ะ ประเดิม
กิ้งแก่
พอเท้า
นะคะประเดิ
เจ้าหักบ่
มชุดแรก
ไปหาอยู่บ่ปะเนี่ย ไปหา
ห่อนบ่ครับห่อนบ่
ไม่ร้อนเลยค่ะ วันนี้อากาศดี อันนี้เอาได้ไหม
เบิ่ง เอาอันนี้บ่
น่าจะพอดีนะพี่
บ่ จับเบิ่งเออแม่นอยู่
เนาะ
นี่เพิ่นสินั่งไป
มันมีหลายฟักเด้อข้างในนะพี่เอาไว้โดนมันจะเป็นแนวใหม่
นี่สิแก่โพดนี่
ไปค่ะ เราไปจีกัน
อ๋อโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย
เอาไปจีกันนะคะ
นะครับ
นี่ที่จะ
ข้าวโพดประจำ
มาหารอกินข้าวปลา
โอ้ยพี่มันอ่อน โอ้ยพี่ยูมันอ่อน
แม่นบ่ มันอ่อนกับสร้างมันจีไปเลย
เสียดายนะ
มันขึ้นบ่พร้อมกัน
กินข้างเราเบิดเด้อเราปลูกมา
กินเลย
ยาน
มันใส่นี่นั่นไว้
ว่า
นี่ค่ะมาสุมไฟ สุมไฟจีข้าวโพดกัน รอสักครู่นะคะ
เห็นว่าดังไฟ คักบ่แดดร้อนๆบัดนี้ แดดร้อนๆดังไฟเสย อันนี้แม่โป
โอ้ยฟักนี่แก่เว้ยโอ้ยมันขึ้นก้อนโมก็จื้อได้อยู่
เขาไปเขาให้กิน